พระพุทธองค์ตรัส วงเล็บตอนที่สอง ผู้ใดเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระ 1. ผู้ใดเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ว่าเป็นสาระ เห็นสิ่งที่เป็นสาระ ว่าไร้สาระ ผู้นั้น มีความคิดผิดเสียแล้ว ย่อมไม่ประสบสิ่งที่เป็นสาระ 2. ผู้ที่เข้าใจสิ่งที่เป็นสาระ ว่าเป็นสาระ และสิ่งที่ไร้สาระ ว่าไร้สาระ มีความคิดเห็นชอบ ย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระ 3. เรือนที่มุงไม่เรียบร้อย ฝน ย่อมไหลย้อยเข้าได้ใจที่ไม่อบรมฝึกหัด ราคะกำหนัด ย่อมครอบงำ 4. เรือนที่มุงเรียบร้อย ฝน ย่อมไหลย้อย เข้าไม่ได้ใจที่อบรมเป็นอย่างดี ราคะ ไม่มีวันเข้าครอบงำ 5. คนทำชั่วย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ คนทำชั่วย่อมเศร้าโศก ในโลกหน้า คนทำชั่วย่อมเศร้าโศก ในโลกทั้งสอง คนทำชั่ว ย่อมเศร้าโศกเดือดร้อนยิ่งหนัก เมื่อมองเห็นแต่กรรมชั่วของตน 6. คนทำดีย่อมร่าเริงในโลกนี้ คนทำดีย่อมร่าเริงในโลกหน้า คนทำดีย่อมร่าเริงในโลกทั้งสอง คนทำดี ย่อมร่าเริงเบิกบานใจยิ่งหนัก เมื่อมองเห็นแต่กรรมบริสุทธิ์ของตน 7. คนทำชั่วย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ คนทำชั่ว ย่อมเดือดร้อน ในโลกหน้า คนทำชั่ว ย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสอง เมื่อคิดได้ว่า ตนทำแต่กรรมชั่ว ตายไปเกิดในทุคติ ยิ่งเดือดร้อนหนักขึ้น 8. คนทำดีย่อมสุขใจในโลกนี้ คนทำดี ย่อมสุขใจ ในโลกหน้า คนทำดี ย่อมสุขใจ ในโลกทั้งสอง เมื่อคิดว่าตนได้ทำแต่บุญกุศล ย่อมสุขใจ ตายไปเกิดในสุคติ ยิ่งสุขใจยิ่งขึ้น 9. คนที่ท่องจำตำราได้มาก แต่มัวประมาทเสีย ไม่ทำตามคำสอน ย่อมไม่ได้รับผลที่พึงได้จากการบวช เหมือนเด็กเลี้ยงโค งับโคให้คนอื่นเขา 10. ถึงจะท่องจำตำราได้น้อย แต่ประพฤติชอบธรรม ละราคะโทสะและโมหะได้ รู้แจ้งเห็นจริง มีจิตหลุดพ้น ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทั้งปัจจุบันและอนาคต เขาย่อมได้รับผลที่พึงได้จากการบวช